ฮัก ฮัก
คิสได
คิดไดอารี่
รี่
วันนี้ทำอะไร
วันนี้เราจะมาทำ
โดนัท
โดนัทดองกี้ วันนี้เราจะมาทำโดนัทหลายแบบเลย ใช่ไหม มีท็อปปิ้งด้วย
ตัดยังไงอ่ะไปบีช่วยหน่อย
อันนี้คืออะไรอะถาด
อันนี้
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ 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 แล้วก็ซองนี้ แล้วก็ซองนี้ แล้วก็ใช้น้ำสลิง
สลิง
สลิง
สลิงไม่ใช่
สลิง
ไซลิง
สลิง สลิง
แล้ว
ถ้าสลิงจะเป็นลวด
ก็น้องขอเคียวโชว์นี้ อันนี้เป็นโดนัท แล้วก็เราต้องใช้เป็นแบบนี้เป็นถาดรองใช่ไหม
ไม่รู้ว่า
เป็นกระดาษแบบนี้
โคโคโค
แล้วก็จะมีรูปหลายอย่างให้
ไม่รู้ว่า
ลองดู
ทำ
อ่ะขั้นแรกทำยังไง
สลิง
โอเค ขอ
ใช้สลิงอันเล็ก
ไม่นะครับเราไม่ต้องใช้สลิง
เผื่อใช้กรองน้ำอันนี้ไง
อ๋อแป๊บนึงนะเราต้องตัดอันนี้ก่อน
ใช้ถาดด้วยนะ ถาดสองอัน เลยนะ ถ้าทำสองคนใช้ถาด
ใช้จานก็ได้
จานก็ได้นะ ค่ะ
โอเค
วิวน้ำเราจะใช้เป็นน้ำเปล่า นะ
น้ำกิน
น้ำกินหรือว่าน้ำก๊อก
ห้ามใช้น้ำก๊อกห้ามใช้น้ำก๊อก
น้ำก๊อกกินไม่ได้ลูก
ห้ามใช้น้ำก๊อกใช้ได้แค่น้ำ
ห้ามใช้น้ำก๊อกที่เอาไว้ล้างจานหรือว่าล้างมือล้างเท้านะ
เพราะว่า
ใช้ว่าเราจะ
มีคลอรีน
มีคลอรีนมีอะไรเราจะต้องใช้ทำขนมแล้วก็กินเอง แต่ว่า อันนี้เราจะใช้เป็นน้ำกินน้ำธรรมดา น้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นก็ได้ค่ะใช้น้ำร้อนมันจะไม่ประกบ มันจะไม่ประกบตัวมันจะแบบละลายไม่
มัดผมไหมคะ
ต้องรอ3 ชั่วโมงเลย
อืม
แป๊บหนึ่งสา
ไปใส่ไปใส่ ยังงงแล้วใช่ไหม มาเดี๋ยวอ่านวิธีให้เรียบร้อย
มาเอาสลิงมา
น้ำเราจะเอาไว้ตรงกลางนะเอาใส่ไว้ เพียกจะทำแล้ว นับถือให้
อุ้ยอย่าลืมต้องบีบน้ำ
มันแข็งไหม
แข็งอยู่
เดี๋ยวจะมา ใส่ถ้วยให้ เต็มเลย ชักระวังนะ
แข็งไหมหรือได้อยู่
ใส่น้ำ
โอเค
ให้เต็มถ้วยเล็ก
ถ้วยเล็กตวง
ใส่เข้าไปในถ้วยนี้ นะทุกคน
ปุ๊บ
ถ้าเหลือก็บีบใส่แก้วลงแล้วก็ช้อนคน้นับขอคนนับขอคน
ที่ไหนอ่ะโอ
นับขอคนพี่ฮัก
ไป ให้คนสิ โอเค
มาพี่ฮักบอกโอเคก็เอามาให้
ไม่ใช่
อุ๊ยอันนี้เขามีวิดีโอบอกด้วยนะ
ใช่
VO เหรอ
จริงๆเขามีทุกอัน
จริงเหรอ
อ่ะฮะ
นี่ ถ้าเราสแกน QR code ตรงนี้ เขาจะมีวิดีโอวิธีทำ มีหลายภาษาเลย มีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ
ภาษาจีนภาษา
มี Español ด้วย S S อะไรนะ
จะไม่ได้แล้วอ่ะ
Español S อะไรอ่ะ
หรือว่าเขาต้องให้ใส่สอง
ต้องเอาอันนี้ ต้องเอาอันนี้มาเทใส่ เทถุงแล้วก็บีบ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 ใส่แล้วก็บีบใส่
ว้าย ชึบ อ่ะฮะ
น้องขอคนบ้างสิพี่คะ แล้วน้องขอคนบ้าง
ว่ายเละตุ้มเป๊ะ
นี่มันมีให้ทำอีกอันหนึ่งน้องฮอป
เป็นช็อกโกแลต
นี่ซองนี้ค่ะ ใช่ เดี๋ยวน้องฮอปรอทำ
เราจะทำตรงนี้ ยี
มันไม่ติดกันสักทีอ่ะ
ทำได้กี่ขวบขึ้นไปอ่ะ
อยากใส่ถูกปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว สรุปหนูอ่านจริงปะเนี่ย แม่เลยไม่ได้อ่าน
เนี่ย เขาไม่ได้บอกว่าใส่น้ำใส่อะไรเขาไม่ได้บอกเลย
เขาบอกสินี่ตรงนี้อะครับ สรุป
อ่านไม่ออก
แล้วเดี๋ยว เราจะทำซองสีน้ำตาลก็ได้
มันอ่านว่า
เคี้ยวแล้วก็พี่ฮักจะต้องเอาออกมาแล้วก็ปั้นเป็นกลมๆแบบนี้นะ
แล้วก็แบ่งวงเป็นวงกลมสองอัน
กลมอันเดียว
สองอัน เนี่ยจากกลมอันใหญ่ๆอันเดียวเป็นสองอันไง
ข้อต่อไปพี่ฮักหยิบออกมาแล้วก็ปั้นพี่ฮักไปล้างมือก่อน
ล้างมือกันยังอ่ะ
หนูยังเลย
อย่าง
เอ้า
ไปล้างมือ
แล้ว ด้วย
อ่ะได้แล้ว
ถ้าเราไม่ล้างมือก่อนนะเรากินเชื้อโรคเข้าไปในท้องเราท้องเสียเลย
เช็ดมือก่อนเดี๋ยว ใช่
โอเค ซับๆไม่ต้องถู
เอาผ้ามาซับๆหรือว่าทิชชู่ก็ได้นะคะทุกคน
ครับ อ่ะ อันนี้ก็น้องฮอปสามารถทำอันนี้รอได้เลย สรุปเมื่อกี้พี่ฮัทใส่น้ำเท่าไหร่อะครับ
อันนี้เหมือนเป็นรสช็อกโกแลต
สองช้อน หมายถึงว่าสองถ้วย
สองตวงสองถ้วยตวง
สองถ้วยใช่
หนูจะใส่แค่นี้เดียวก่อนใช่ไหมพี่ฮับ
อือฮะ
ไม่ได้ใส่นิดเดียวใส่ทั้งหมดเลยลูก
จริงเหรอ
ใช่
ขอช้อนหน่อย
ใส่ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้ย
จริงๆทำได้อีก ขอช้อนหน่อย
หนูทำเลย
ได้ไม่เป็นไร
ยิ่งหกเลย เหมือนทรายอ่ะ
หนึ่งอันนั้นพี่ฮักสามารถทำโดนัทได้สองชิ้น เขาเลยให้แบ่งครึ่ง
แล้วก็หั่นแบ่งครึ่ง
หนูเตรียมน้ำ
หรือสองชิ้นหรือสอง part นะ เพราะมันต้องเอามาประกบกันไหม อ่า
หรือว่าหนึ่งปั้นทำได้
มาเอาใส่
หนึ่งโดนัทอะ
ว้าว
จับให้หน่อย
วางได้เลยค่ะลูก
ว้าย
นู่น
อ้าว
ได้ไหมพี่
ได้แค่นี้
จริงเหรอ
หนึ่งปั้นนะ
ทำไมอ่ะ เขาบอกว่าหนึ่งปั้น
แป๊บหนึ่งนะ
อ่ะแล้วอีกปั้นอยู่ไหนอ่ะ
สองตัว
ไม่ใช่
อันนั้นคือทั้งหมดเหรอลูก
ใช่
อยากทำสองตัวหนูก็ทำสองตัว
เขาอาจจะแบบค่อยๆให้บี้
จริง
หกหมดเลย อันนี้ทำเหมือนเมื่อวานเลยใส่ถ้วยตวงแบบนี้
เอาไปเอาช้อนเล็กของเรามาคนก็ได้ค่ะ เราจะได้ไม่ต้องรอกัน
มีส้อม ไม่มีช้อนเล็ก
เอ้ยไม่ใช่ช้อนแบบช้อนกาแฟอะช้อนเล็กๆอะช้อนเหล็กอะ
อ๋อ
สรุปว่ามันได้ แค่ชิ้นเดียวเหรอพี่คะ
มีช้อนเล็กเท่านี้ เล็กเกิน
ไม่รู้หรอกนะ
เหมือนหนูได้กลิ่นเป็นรสช็อกโกแลต
มันคือรสโกโก้
จริงเหรอรสชอบโกโก้
อือฮึ
ต้องใส่น้ำเพิ่มอ่ะ
หรือว่าโกโก้ครันช์ One
ถ้ามันยังคนแล้วมันยังไม่ได้ทุกคนใส่น้ำไปครึ่งหลอดเลย
ใช่เหรอครับ อ๋อพี่ฮักไม่หมดเปล่าอ๋อพี่ฮักยังเทไม่หมด
มันต้องเทให้หมดเหรอ
ใช่เทให้หมดแล้วมันจะได้อันนั้นน่ะถูกแล้วอันนั้นก็เท่ากับเป็นหนึ่งปั้น หนึ่งปั้นเล็กอ่ะ เข้าใจยัง ที่พี่ฮักทำอ่ะ
แต่มันไม่ได้ทั้งหมด
ใช่ ก็มันเท่ากับครึ่งหนึ่งใช่ไหม แม่ก็ตกใจ
มาเนี่ย ทุกคนใส่น้ำสองตวงแล้วก็
จริงๆน้องฮอปต้องใส่สี่ตวง
ใส่น้ำอีกครึ่งหลอด เพื่ออะไร
เพราะว่าพี่ฮักครึ่งซอง
หนูใส่ไปตั้ง4ตวงแล้วหนูเอานี้อีกอ่ะ เราจะใช้น้ำเป็นน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดานะคะทุกคน เพราะว่า ใช้น้ำร้อนแล้วมันจะ
นี่บิวเพียงบี้บี้ไปเรื่อยๆแล้วมันก็ค่อยๆอันเนี้ย
อ่าโอเค สรุปว่าของน้องฮอปไม่ได้ตวงแล้ว เหมือนคนไปเรื่อย
เหมือนคนแล้วก็ใส่น้ำไปเรื่อยๆ
ๆใช่
เพชรต้องการอีกนิดหนึ่งแป้ง
อืม
หรือไม่อาจจะค่อยๆยืด
เนี่ย พอเสร็จแล้วจะได้เป็นแป้งๆนุ่มๆอย่างเงี้ย ทุกคน
แต่ว่ายังไม่เสร็จของน้องฮอปอะ
ใช่
เอาลงมาแม่คนช่วยก่อน
เนี่ยเลยมันจะเปียกๆอยู่มันจะต้องคนๆหนูช่วยบี้บี้แล้วมันก็จะเข้าไปอ่ะ หนูช่วยบี้ได้ไหม
ได้ว่ามันก็จะมีในตรงนี้อีก
เป็นสีนัวๆแล้ว เป็นรสโกโก้นะคะรสเนี้ย แล้วก็ปั้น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 
เราจะได้เท่ากันท็อปปิ้งแบ่งกัน ใช่ไหม
นับ1 2 3 1 2 3นับขอ2ดำ ชักเอา 2
ต้องผสมแล้วก็มาแบ่งกันใช้อะเปล่า
ใช่มั้ง
ฮอปขออะไรค่ะเอามาผสมกัน
อะไร
มือไม่เปื้อนเลยเหมือนดินน้ำมันที่เหมือน แบบสลามที่ใส่กาวเยอะ มันไม่ติดมือเลยอ่ะ
อ่ะแล้วฮอปเอาไปปั้นที่มือได้ ทำเป็นก้อนกลมๆก้อนหนึ่งก่อนแล้วก็แบ่งเป็นสองก้อนเล็กๆแบบนี้ค่ะ
นี่ได้แล้ว แต่ว่า
อ่ะพี่อาร์คสามารถผสมแป้งที่เหลือของหนูได้
กินนิดนึงก่อนได้ไหม
เดี๋ยวโดนัทไม่ครบวงนะ
อร่อย มันเหมือนเป็นโซดา
ฮะ มันไม่ได้เป็นโกโก้เหรอ
มันแบบซ่าๆ
อืม
แต่ว่ามันรสโกโก้
ยักษ์เป็นไรเปล่า เข้าตาปะ
เราใช้จานช่วยเพราะว่าโอ๊ย
มันไม่ มันยังไม่ครบวงของพี่ฮัก
แม่มีอะไรให้หนูปะเนี่ย
อืม
มันนุ่มเกินอ่ะ ถ้าหนูจะม้วนแบบแรงๆมันจะบี้อย่างนี้เลย
อ่ะแบ่งเป็นสองก้อนเล็ก
แล้วก็ปั้นต่อได้ไหม
สองก้อนเล็กแล้วก็มาใส่พิมพ์
เนี่ยมันไม่ได้เป็นวง
มา ยัดใส่พิมพ์
แค่นี้
ยักลองคนก่อนนะลูกระวังน้ำมันเยอะไป
ช้อน
อืม อันนั้นแหละอันเมื่อกี้มันกดไม่ได้เลยกดแล้วมันงอ
มันใหญ่เกินนะพี่น้องขอยืมก่อนแป๊บนึง
ใช้นิ้วเลยคะ อืม
มา
อืม
เบื่อ ติดนิ้วหนู ไม่ได้ ไม่ใช้เอาใช้หลอด
ยักหกแล้วลูก ลองใช้ช้อนนั้นก็ได้นะคะเผื่อถนัดกว่าอ่าอ่ะน้องฮอป
น้ำหมดเหรอ แม่ล้างมือยัง
ล้างแล้วค่ะ
ตอนไหนอะ
ก่อนทำเลยค่ะ
แล้วก็แม่ยังไม่ได้ล้าง ไม่เห็น ใส่ไว้ทำไมอ่ะ
อืม
หนูทำไม่ได้เหมือนพี่เขาก็
ไม่มันคนละแบบ
ลองกินได้ไหม
ระวังอีกชิ้นหนึ่งมันไม่เต็มพิมพ์นะ มันจะไม่ได้ครบวง นี่ถ้าเกิดได้ครึ่งหนึ่ง จะเป็นวงแบบนี้ ชึบ แต่เดี๋ยวของพี่ยักษ์ก็เอามาเติม
หนูจะทำแค่อันเดียวพี่น้องขอกินหมดเลยได้ไหม
ฮะ นี่อันนี้ให้พี่ฮักสิแล้วเดี๋ยวอันนั้นพี่ฮักก็ให้น้องฮอปชิ้นนี้น้องฮอปก็กินโอเคปะ
แล้วก็รอกี่นาทีไปทำอย่างหนูขอทำอย่างอื่น
ใช่ไว้ทำอย่างอื่น เขาบอกว่า ช่องที่เป็นรูปหัวใจให้ใส่ซองสีฟ้าใส่หนึ่งถ้วยตวงเล็กของเราอันนี้ ไหนสีฟ้า
ใส่
ได้แล้ว
ทำยังไงเทใส่ถ้วยตรงนี้
ถ้วยตวงคือถ้วยตวงนี้ค่ะน้ำ เอาน้ำหนึ่งถ้วยตวงเล็กอันนี้ ใส่ในช่องรูปหัวใจ
ใส่ในช่อง
โอเค
ทำอย่างนี้มันก็จะไม่ค่อยติดมือ เนี่ย ปุ๊บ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 
ใส่เข้าไปในช่องค่ะ
นี่เราได้ โดนัทในพิมพ์นี้เต็มวงแล้วสองอัน
เพียบรับเอาช็อกโกแลตให้เพียเพียเอาอะไรให้รับได้ไหม
ก็แล้วแต่ว่าจะมาทำใส่พิมพ์ไหมเดี๋ยวเอาเราเอารอไว้ก่อน
แล้วก็เทใส่ช่องรูปหัวใจใช่ไหม แม่สีฟ้าใส่ช่องรูปหัวใจ
ใช่ค่ะ คนดีๆเบาๆ
และสตรอเบอรี่ใส่ช่องอะไร
สตรอเบอรี่ใส่ช่องที่เป็นรูปอะไร
หืม
รูปอะไร
รูปดาว
ดาว แล้วอ๋ออันนี้ก็ใส่รูปนี้
ใช่
ก็ช้อน
แม่งงมันมีอันนี้อ๋ออันนี้เป็นท็อปปิ้ง
ไม่ มันมีท็อปปิ้ง สองอันหรือเปล่า เนี่ย
ใช่ อุ้ยระวังมันแตกพี่ฮะ อ่ะยากทำอันนู้นก็ได้
อร่อยดีนะ หนูไม่รู้ว่านี่เอาไว้ทำอะไร
มาแม่ ให้แม่เดี๋ยวแม่แกะอันนี้ให้
อันซองดำน่าจะเป็นซอสเอาไว้ราด เราจะมีแบบ
ซอสช็อกโกแลตหรือเปล่า
มีอะไรให้เกลี่ยๆไหมอะช้อน เหมือนเป็นไอติมมูจิอะ เหมือนไหม
ช้อนอยู่ไหนช้อนอยู่ไหน
นี่ อยู่นี่ครับนี่แม่ปิวเอามาจากแม่พิมพ์แล้ว ได้เป็น โดนัทจิ๋ว
แต่ว่ายังไม่เสร็จ เพราะต้องโรยท็อปปิ้งอะไรอีก แต่ว่ามันยังไม่ประกอบกันอะ
ยากจะเอาอันนี้ใส่เป็นใส่ในแม่พิมพ์ไหม
อันนี้เข้ากันแล้วทำไงต่อ ขอกล่อง
ไว้เละตุ้มเป๊ะ
ค่อยๆคนลูกใจเย็นๆอุ้ยอันนี้น่ารักอยู่
แล้วก็ซองสีฟ้ามาซองสีแดง แม่
นี่
ไหนขอดูหน่อย
นี่ น่ารัก
เหมือนเป็นเจลลี่เจลลี่อ่ะ
พี่ยักษ์สีไอ้ ช็อกโกแลตอันนี้พี่ยักษ์ใส่พิมพ์ไหมครับ
แม่ แล้วหลังจากนั้นเอาซอง
อันไหน
เดี๋ยว
สีน้ำเงินคน
หนูทำเองก็ได้
แล้วก็ยังไงต่ออ่ะ
แม่กลัวมันเซ็ตตัว
แม่แล้วก็ยังไงต่ออ่ะ
พี่ยักษ์เอาใส่อันไหน
ขอใช้เขียน
แป๊บนึง
แล้ว
พี่ยักษ์อันนี้หนูใส่ไหนเดี๋ยวมันแป้งมันแห้ง
ใส่ในอันวงกลมอ่ะ
วงกลม ธรรมดาเนาะ
วงกลมธรรมดา
แม่หนูขอทำ อันแรกหนูขอโรยท็อปปิ้งก่อนได้ไหมอ่ะอยากกินแล้วอ่ะ เนี่ย
ทำอีกอันให้เสร็จก่อนสิลูก
ไม่น้องฮอป เอาสีม่วงมาให้พี่ฮักหน่อย
เพียกแล้วก็เพียกก็ใส่ถุงแม่ถุงที่มีลายดองกี้อยู่ไหน
นี่ค่ะ
ตักใส่นี่
แป๊บ
แล้วเปิดถุงให้ ทำไม อันนี้เพียกใส่หมดถุงเลยหรืออะไร หมดถุงเลย
ใส่ให้มันอยู่ใกล้ๆกันนะลูกเราจะได้ มัดแล้วก็ตัดได้
เดี๋ยวเราไปเอาหนังยางก่อนนะ
ไปไหนหนังยางอยู่นี่
หยิบให้หน่อยหนังยางอันเล็กอันหนึ่งสีอะไรก็ได้ค่ะ
น้องฮอวันนี้ไม่ใส่ใช่ไหมคะ
ได้
อ่ะ นี่ค่ะหนังยาง น้องฮอปเหลืออีกช่องนึงหนูยังไม่ได้ทำเลยค่ะ
อีกช่องหนู ให้พี่ฮักทำ
โอเค หนึ่งถ้วยตวงเหมือนกันพี่ฮะ
หนูช่วยตรงตวงทุกอัน
ใช่
เราจะใช้อันนี้เป็นซอสเหมือนคราวที่แล้วที่เราทำในราเมงใช่ไหมแม่
หืม
ราเมงไงที่หนูซื้อมา
ที่เราต้องใส่ถุงแล้วก็บีบบีบบีบอะ
ทำเส้นเนาะ
แล้วเดี๋ยวเราก็บี้บี้ให้ผสมกันไง เดี๋ยวเราค่อยตัดนะเพราะว่าแม่มันจะหกก่อนไม่ได้ ทำไม่สำเร็จ นี่ ดูใกล้ๆนี่
อืม อืม
แล้วก็บี้ให้
เอ้ยมันเหมือนอันนั้นอะ มันเหมือนซอสขนม แท่งๆที่เขาเอาไว้จุ่มช็อกโกแลต
บ็อกกี้
คล้ายๆป๊อกกี้อ่ะที่เขาเอาไปจุ่มสตรอเบอรี่อ่ะมันคล้ายๆอ่ะ
อือฮะ
กลิ่นก็คล้ายๆ
เหมือนป๊อกกี้มากกว่าจริง
มันไม่ใช่ป๊อกกี้มันเป็น
อันนี้เราจะแบ่งกันคนละจานเนาะ
ใช่
เราไม่ต้องประกบกันใช่ไหม
ไม่ต้อง
แม่แล้วของหนูแม่ทำให้
นี่ค่ะทำให้อยู่ อันนี้ของน้องฮอป่
นี
อ๋อมันเป็นท็อปปิ้งคนละแบบเนี่ย
ใช่ใช่
ท็อปอันนี้เป็นท็อปปิ้ง
นี่ไง
อือฮะเนี่ยมีซอสแค่นี้ประมาณเนี้ย
นี่เราก็ได้อีกครึ่งหนึ่งด้วย อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
เราพร้อมที่จะ
ปรุงแล้ว
แต่งหน้า
แต่งหน้าแต่งกาย เพียบบีบน้อยๆนะไม่อยากไม่เหลือหนูของเรา เพราะมันมีแค่นั้นแล้ว พอแล้วไม่เหลือให้หนูครับแล้ว
เรือลูกใจเย็น
นี่น้องฮอปเละเลย
ๆกินเลย
ต้องดีๆอ่ะ
ของพี่อาเสร็จแล้วเหรอลูก น้องฮอปเหลืออีกอันนึงยังไม่ได้ทำเลย หนูจะแต่งซอสอะไร นี่เรามีซอสสตรอเบอรี่กับซอสขาว
แล้วก็ ต่อช็อกโกแลตหมด
ช็อกโกแลตหมดแล้ว เสร็จแล้วอันนึงของหนูสวยไหม
โอเค
กินแล้วนะโดนัทจิ๋วน้อย
อืม อืม โต๊ะหวานน้อยอ่ะ
อ๋อหวานน้อย
โดนัทหวานน้อยจืด รูปที่เป็นรูปหัวใจอันนี้อร่อยดีนะเป็นน้ำตาล นี่เป็น แบบท็อปปิ้งถั่ว
อีกอันหนึ่งพี่ทำเลยเปล่า
อ้าวแพ้ยังคนสตรอเบอรี่ไม่อันเนี้ย
คนก่อนก็ได้ครับ
ไม่เรียบร้อยเกิน โอเค
เป็นแบบถั่ว อันเนี้ย
เยอะมากเลย
ฮ่าฮ่า ฮ่า
โหป้ายไปอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็อันนี้มันหวานน้อย
ทำเหมือนพิซซ่าได้ไหมแบบเนี้ย
ยังไงคะ
ใช้มือ
เอ้าไม่เหลือให้พี่เลยเหรอ
เหลืออยู่
โอ้ยย่างวางในจานลูกแล้วค่อยเท
แพ้ไม่เรียบร้อย
ของหนูอีกอันนึงเสร็จแล้ว
อันนี้ให้ป๊าป๊าชิมมาเปล่า
เอา
ขอบคุณค่ะ ทำไมหน้าป๊าป๊าเป็นอย่างนั้นนะ
อันนี้เป็นแบบรสถั่ว
อ๋อ
หรือว่าป๊าป๊าชอบกินถั่ว
ไหน นี่ของพี่ฮักปิดรูไปเลย
ไม่เห็นรู้เลยอะ
งำ
ซอสมันไม่ค่อยอร่อย
จริงเหรอพี่ฮักเขาบอกว่ามันหวานน้อย
หมายถึงว่า
มันจืดเกินอ่ะ เบื่อ
แป้งมันหวานน้อย
อืม แม่ว่าก็ดีนะหวานน้อย น้องไม่ราดซอสเลยเหรอคะ
ไม่อร่อย
เขาแปะไปอย่างนี้เลยอะค่ะ
ชอบ
มันจะอยู่ไหมอะ
อันนี้จะเอาไปให้คุณย่าชิมเพราะคุณย่าชอบหวานน้อย
เหรอ
จะทำแบบน่ากินให้คุณย่า
โอเคค่ะ กลัวว่าระหว่างที่หนูหยิบไปมันจะหล่นเพราะว่าพอมันไม่มีท็อปปิ้งที่เป็นน้ำแล้วมัน ไม่ติด
เรายังเหลือซอสพวกนี้อยู่เลยเราจะเอาไปทำอะไร
ไม่มีอ่ะ
งอม
มีแครกเกอร์ป่ะเอาแครกเกอร์มาจิ้มกิน
ไม่ชอบ
ถั่วหมดยัง
นะคะไม่เอาซอสหรอ
อืมเขาบอกไม่เอาซอส
มันก็ยิ่งจืดนะสิ
อันนี้พัดจะให้คุณย่า
ย่ามาแล้ว
คุณย่าหนูจะให้คุณย่าลองชิม
เลือกชิมอะไรล่ะคะ
โดนัทหวานน้อย
ว้าว แม่พี่ล้างมือก่อนนะคะ
ของคุณย่าเป็นแบบนี้ เป็นหวานน้อยไม่ใส่ซอส หัวใจเยอะแยะ
ไม่ทำเองเหรอ
หวานน้อย อันนี้หวานน้อย
ย่าจะกินได้ไหม เหนื่อย อะไรอะ
หวานน้อย
อะไรกรึบๆอ่ะ แล้วดำๆคืออะไร
จบ
มันคือแป้งค่ะแม่
โกโก้
อืม
แป้งเยลลี่
อือหือ ดึงดึงดี ดึงดึงดี
เอาเรานั่งลงได้ค่ะ
คุณย่าอยากเพิ่มซอสไหม
อะไรนะคะ
ซอสไหมคะ มีซอสอยู่ซอสขาว
นั่นช็อกโกแลตที่ลุงไผ่ซื้อมาให้ยังไม่แกะหรอ อร่อยนะ เดี๋ยวย่าทำให้ดู
หนูมันคงหนูเคยกินแล้วกล่องให้หนูชิมแล้ว
กุนเชียง
นี่ อยากซื้อมาเลย ช่วยหนูหน่อยอ่ะ
บ๊ายบายก่อน
สมศรีสมเด็จ
บายบา
บายบา
ย
ยนะทุกคน
อย่าลืม
กด
กดไลค์ กด Subscribe
กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
กดชักโครกด้วยนะคะ
กดชัก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกดมาในช่องฮักหักนะคะ
สงสัยพ่อไปงาน